ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ชวนชมชุดนี้เมื่อเช้านะผมที่ผมถ่ายให้ดูนะครับผมแล้วมาพูดกันเรื่องชวนชมขาดน้ำ อันนี้คือภาวะที่ชวนชมขาดน้ำนะครับผมอันนี้ผมเพิ่งให้น้ำเมื่อกี้เองนะครับผม หัวจะแฟบอย่างนี้นะอันตรายด้วยเดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะครับผมมีตอใหญ่อยู่ตอหนึ่งนะครับผมตอใหญ่นะเนี่ยใหญ่มากๆด้วย อันนี้จะเสียบอยู่3สีนะตัวนี้สีหนึ่ง เป็นไม้3สีนะครับผมผมเองก็จำไม่ได้ว่าสีอะไรบ้างนะแต่ตัวนี้จะออกโซนสีแดงๆตัวนี้จะเป็นไม้ตัวเก่าๆแต่ก็สวยดีอยู่นะกิ่งนี้นี่ ไอ้กิ่งนี้อีกสีหนึ่งอันนี้สีหนึ่งนะ อีกสีหนึ่งเป็นสีต้นตอ ก็รวมทั้งสีต้นตอก็เป็นสี่สีนั่นแหละนะก็เผื่อไหนสนใจไม้ต้นนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่220 บาทนะครับผมอยู่ที่อันนี้ราคาเขา220 บาทต้นโตนะ220 บาทนะครับผม ชวนชมที่ขาดน้ำอันนี้ผมเพิ่งให้น้ำเมื่อกี้เองนะหัวจะแฟบแล้วก็บวมบวมแบบนี้นะเวลาที่ชวนชมเราขาดน้ำอันตรายเช่นกันทำให้ชวนชมตายได้นะครับผมเหี่ยวเฉาแล้วก็จะตายได้ด้วยแล้วทำให้กิ่งเหล่านี้จะไม่โตนะอันนี้คือชวนชมที่ขาดน้ำอันนี้ก็เช่นกันอันนี้มาถ่ายเมื่อเช้านะก็มารดน้ำอันนี้จะเป็นอัศวินม่วงครับผมอัศวินม่วงก็ไม่ค่อยทำงานให้ไม่ค่อยโฟกัสตัวนี้จะเป็นกินนารีนะกินนารี ตัวนี้จะเป็นเฟอร์รี่อันนี้เฟอร์รี่ดอกบานครั้งแรกดอกจะไม่สมบูรณ์นะเลยแตกแบบนี้นะดอกยังไม่สมบูรณ์ อันนี้เป็นเฟอร์รี่อันนี้ไม้ขาดน้ำเช่นกันไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เลยทำให้ไม่สวยดอกก็แตกแล้วดอกใหม่ต่อไปดอกก็จะสมบูรณ์ได้ อันนี้จะเป็นโชกุนนะครับผมโชกุนดอกแตกด้วยดอกแรกนะขาดน้ำเพราะว่าขาดน้ำ ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวผมนั่งก่อน <laughs> ขอบคุณนะครับผมที่ทักทายเข้ามาขอบคุณที่ให้กำลังใจสำหรับ ที่ผมนอนโรงพยาบาลนะป่วยเพราะว่า ไม่หนักครับผมไม่หนักเท่าไหร่นะอันนี้คือนิ้วจะไม่มีแผลนะครับผมนิ้วจะแตกนะจะโดนทับกด โดนแรงหน่อยแล้วก็ทำให้เนื้อแตกแล้วก็เนื้อแตกแล้วก็กระดูกแตก คุณหมอก็วินิจฉัยทุกอย่างว่าไม่ยังผ่าตัดไม่ได้ให้ไม่ได้เพราะว่า บาดแผลไม่มีแต่ว่าเลือดจะไหลออกเลือดจะซึมออกตามเล็บตามอะไรตามรอยที่แตกนะเยอะอยู่ ก็เอ็กซเรย์ให้ทุกอย่างคุณหมอก็ทำให้ทุกอย่างนะครับผม ก็ดูอาการให้ยามากินก็ ดูอาการก่อน รู้สึกเหนื่อย <laughs> ก่อนถ่ายงานผมรู้สึกเหนื่อยมากรู้สึกปวดหัวใจจังไม่รู้นะวันนี้ปวดหัวใจมากๆเลยพอดีผมก็เป็นโรคหัวใจด้วย ขออนุญาตพูดนะ ทนไม่ไหวจริงๆนะก็มีคนในหมู่บ้านนี่แหละนะมีคนที่ผมนับถือด้วยในหมู่บ้านนับถือแล้วก็สงสารแกด้วย ผมช่วยเหลือทุกอย่างทุกเรื่องเลยนะทุกเรื่องทุกอย่างเลยว่าจะไป เวลาที่เจ็บป่วยไปหาหมอก็ให้ครั้งละ500ครั้งละพันอะไรประมาณนี้นะให้เยอะด้วยนะ ทั้งทุกอย่างกับข้าวอะไรก็ให้นะข้าวสารก็ให้นะแต่เวลาแกมาบ้านผมวันนี้โอ้โหคำพูดของแกแรงมากเลย หมาไอ้แกก็เดินเข้ามาในบ้านแหละเข้าไปข้างในเลย เข้าไปข้างในเลยไอ้บ่าวมันก็เห่าเนาะเห่าเห่าหมาเด็กเนาะมันไม่รู้เรื่องเราก็เห่าเราเห็นคนแปลกหน้าเข้าไปในบ้านก็เห่า แกก็โมโหร้ายพูดไม่สุภาพไม่พอเลยว่าต้องเอาไปฆ่าให้ได้ต้องฆ่าให้ได้ สะเทือนใจผมสะเทือนใจเลยว่าผมรักหมาตัวนี้มากเพราะว่าผมเอานอนด้วย สะเทือนใจที่คนที่ผมดูแลนะแล้วก็ หวังดีแล้วก็ ให้เกียรติแล้วก็ช่วยเหลือทุกอย่างนะครับผม ผลที่เราช่วยเหลือเขามาตลอด ตลอดนะหลายหลายปีมากเลยนะ โอ้โหผมก็ทนไม่ได้รู้สึกปวดใจมากอันนี้ก็ข้างเดียวกันกับเจ้าบ่าวอันนี้ก็ <laughs> ข้างเดียวกัน หายเริ่มหายดีแล้ว เหนื่อยปวดใจ น่าจะกำเริบขึ้นแล้วโรค เหงื่อแตกยังหัวใจกำเริบอีกโอเคขอบคุณทุกท่านนะผมมาได้เท่านี้ นะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณและสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับผมที่เป็นห่วงที่ เรื่องอาการป่วยขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ